วันนี้ลูกค้านะครับเอาโน้ตบุ๊กมา แกะล้างทำความสะอาดนะครับ นี่นะดูฝุ่นนะครับเพื่อนๆนี่นะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้นะครับ
เฮ้ยบอสมาบอสมา บอสมาเหรอบอสมาเหรอบอสมาเหรอ บอสมาเหรอ
ขอไป
บอสมาเหรอ
นี่นะครับดูนะฝุ่นเยอะมากเลยนี่นะ
บอสมา บอสมา
นี่นะครับ โอ้โห นะครับแบบนี้นี่อันตรายนะครับ เสียหายไหม้ช็อตได้นะเพื่อนนะครับผม ตัวนี้ตัวแรงด้วยนะครับ Gaming นะครับ ดู M2 2 สล็อตนี่ก็โอ้โหแล้วนะครับ ไหนนะครับ
มุด
เพื่อนท่านไหนนะครับที่จะ รู้สึกว่าพัดลมเสียงดังนะครับ
เดี๋ยวพี่บินได้เมื่อไหร่ก็พี่บอก
เพื่อนๆก็ นะครับลองดูนะลองดู แกะนะครับแกะลองดูนะครับ
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวผมจะปัดให้ลูกค้านะครับ
ประมาณนี้ใช่ไหม
ปัดฝุ่น ประมาณนี้นะนี่ นะครับแล้วก็นี่ฮะ มันเหนียวนะเป็นฝุ่นเหนียว
ไม่ต้องทำแล้วแหละไม่ต้องทำแล้วไปช่วยโอเคก่อน ไม่ต้องหรอกทำ
นี่นะครับ นี่นะตัวนี้หมุนแทบไม่ไปแล้วนะ
โอเคมันกำลังชิบหาย ยังไงก่อน
นี่นะ นี่นะครับ ลูกค้าบอกเสียงดังเพราะว่าฝุ่นมันเยอะ หมุนแทบไม่ออกนะเดี๋ยวเป่าฝุ่นน่าจะพัดลมไม่น่าจะเสีย
ไม่ต้องทำแล้วเหรอเนี่ยไอ้
นะครับ
ช่วยโอเคก่อน
เดี๋ยวนะผมปัดฝุ่นก่อนนะครับอันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ
บินไม่ได้
อันนี้นะครับหลังจากทำความสะอาดแล้วนะครับ แกะเป่านะครับ
ต้องไปยัง
เห็นไหมครับเพื่อนๆตัวนี้ก็คือติดนะติด ฝุ่นติดหมุนไม่ออก ตอน speed รอบมันจะเสียงดังนะ
เดี๋ยวมันจะบิน
ครับนี่
เฮ้ยมันจะไปหาพี่ไอ้อ่ะ
นะครับถ้าเมื่อกี้เยอะมากนะอันตรายมากจะเกิดเสี่ยง
เฮ้ยจะกันพี่ไอ้ทำไม
ช็อตได้นะครับ อาจจะเกิด
จะกันพี่ไอ้ทำไม
มันฝุ่นเยอะนะครับมันอาจจะเป็น คราบนะครับเป็นคราบน้ำนะครับลงไปที่ตัวเมนบอร์ดนะครับอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ
กูกล้าสู้กูเหรอไอ้สัตว์ งั้นมึงก็ไป
อันตรายมากนะฝุ่นเมื่อกี้นะครับเพื่อน
ล่างงวงไปไอ้เหี้ย
นี่นะครับอันนี้ก็จัดการให้แล้วนะครับอันนี้ถอดน็อตออกนะตัวเล็กนี่แล้วก็เป่าข้างใต้ด้วยนะครับไดเป่านะครับเพื่อนต้องระมัดระวังนะครับ นี่นะครับ
เฮ้ยถ้าเกิดพี่โดนลุมอ่ะนะเดี๋ยวเคทำให้ เดี๋ยวเคช่วย เอาไงจีนอตน่ะจีนอตสองคน ปึ้ม
มานี้เนาะนี่นะครับ เลี่ยมแล้วนะอันนู้นด้วยนะเป่าปัดให้หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้